กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองนะครับ Roblox Escape วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว นะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมนี่นะผมจะมา บอกอะไรทุกคุณผู้ชมครับว่าวันนี้ผมได้เขียวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปตอนที่ผมเข้าเกมเลยแล้วกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเกม Blox Fruits ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่าโอเค ผมได้เคียวมาเมื่อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนาทีที่แล้วนะครับนะ ซึ่ง ผมเป็นคนเสกเองด้วยนะครับ ใช่ ผมเป็นคนเสกเอง ผมสุ่มเองเสกเองนะครับ รอบแรกนะผมเกลือจัดเลยนะฮะรอบสองผมก็ได้มานะครับ ซึ่ง ผมดีใจไหม ผมดีใจครับ ผมดีใจมาก นี่ฮะ ตอนนี้มาร์เคียวผมก็อยู่ที่ ร้อยหกสิบแปด ก็ นั่นแหละฮะ คลิปก็มีนิดเดียวนะ ผมรู้นะว่าทุกคนได้กันหมดแล้วแต่ว่า นั่นแหละนะ ผมก็ได้ผมก็อัดคลิปมาแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายฟุตเทจตอนผมได้แล้วผมได้เกี่ยว เพราะตอนนั้นผมไม่ได้หวังนะว่าผมจะได้เขียวครับ ซึ่งคลิปก็มีแค่นั้นแหละ นะฮะ ใช่ก็มีแค่นั้นแหละ ก็แค่จะมาบอกว่าผมได้เขียวแค่นั้นนะฮะ ก็ทุกคนดูเลเวลผมทุกคนก็จะรู้เลยว่า นั้นกากแค่ไหน งั้นผมก็ไปแหละ